ลูกค้าหน่อยนะคะ
ต้องบอกชื่อด้วยเหรอคะ
จะได้รู้ไหมคะว่าอันนี้ออเดอร์ของใคร หรือว่าจะให้เขียนว่าคนสวยดีคะ
งั้นเขียนว่าชื่อว่างงาน หัวใจก็ว่างนะจ๊ะ
ลูกค้าคะชื่อยาวขนาดนี้แก้วมันเขียนไม่พอหรอกค่ะ มีชื่อสั้นๆไหมคะ
เขียนว่าที่รักก็ได้ค่ะ
อ่า ได้ค่ะคุณที่รัก เดี๋ยวกาแฟเสร็จจะเรียกนะคะ แล้วก็ขอเป็น IG ID Line แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้วยได้ไหมคะ
ถ้าขอเบอร์ IG แล้วก็ ID Line เนี่ย ต้องมีส่วนลดหรอไหมคะ
อันนี้ขอส่วนตัวค่ะ ยังไงเดี๋ยวถามเรื่องส่วนลดให้นะคะ
งั้นไว้โอกาสหน้าดีกว่าค่ะ